มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ได้จัดโครงการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงที่ตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เวลา 9:30 น.ของวันที่ 29 เมษายน 2565 นายสมโภชน์ ธรรมเสมอดี ประธานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ได้ร่วมกันในโครงการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงที่อำเภอเมืองลพบุรี ซึ่งในครั้งนี้นะครับได้ลงพื้นที่ตำบลป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าตาล พร้อมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.ในพื้นที่นะครับ คอยอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดี ซึ่งในครั้งนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงถึง 15 คน โดยทุกคนได้รับมอบข้าวสารคนละจำนวน 25 กิโลกรัม นมพร้อมดื่ม 2 ลัง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แป้งทาตัว น้ำยาล้างจาน สิ่งของอุปโภคที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต และเงินจำนวนอีก 2,000 บาท ให้กับผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ โดยได้ดำเนินการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดครับ
ในนามอสมของป่าตาลขอขอบคุณมูลนิธิ
ลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์
ลพบุรี สงเคราะห์และคณะกรรมการด้วยนะคะ ที่มาเยี่ยมของ ผู้ป่วยติดเตียงของหมู่2ป่าตาลนะคะ
ครับ
ครับครับอ้าว
วันนี้
ในนาม
ขอบคุณ
ครับ
ในนามมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์นะครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณอสมนะฮะที่ ช่วยนำทาง ไปเยี่ยมผู้ป่วย วันนี้จำนวนถึง
ค่ะ
15 รายด้วยกัน
ค่ะ
ถนนหนทางลำพังมูลนิธิจะไปก็คงไปไม่ถูกนะฮะวันนี้ก็ต้องอาศัย
ค่ะ ค่ะ
อสมที่นำทางให้
ค่ะ ค่ะ
เป็นสะพานบุญให้ไปยังผู้ป่วยติดเตียงในวันนี้
ค่ะ
คณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่
วันนี้
ครับ
ะ
จำนวน15
ค่ะ
15 ราย
กี่รายนะ
ค่ะ
15 ราย
15 รายครับ 15 รายครับ15 ราย
15 ราย โอเคนะครับ
ขอบคุณด้วยค่ะ
ครับครับ
ครับ
โอกาสหน้าจะได้มาใหม่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะโอกาสหน้ายินดีค่ะ
นะ